ครับสวัสดีครับผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม วันนี้มาตามต่องวดหลังเข้า858 เต็มเต็มๆของปู่สมดี ปู่สมดีให้มาเข้า8หาล่างเต็มเต็มพี่น้องผู้ชม แตกอีกแล้วครับผมงวดนี้มาตามกันต่อนะครับ ผมว่า ปู่จะให้ตัวไหนแนวทางตัวไหนกันต่องวดได้พี่น้องผู้ชม ตามแอดมาครับผม งวดประจำวันที่2พฤษภาคม 2565 ปู่สมดีแตกงวดนี้จะแตกอีกหรือไม่มาติดตามกันว่า ปู่จะให้ตัวไหนกันต่อพี่น้อง ของปู่เขาเต็มๆเลยพี่น้องผู้ชม ล่าง 58 เต็มๆนะผู้ชม
จากพอประยุทธ์ยางไปหันมันเอาคนคือจังสีมาล่ะบอกว่า
โอ้แม่นอยู่อั่น
คนบอกว่าจะเข้าไปออกมาล่ะ
ปู่เว้าความฝันสู่ฟังอยู่
อายุถอประยุทธ์ก็65ปีแมันว่า
โอ้ครับผม
ครับ ปู่เว้าอยู่ความฝันอยู่แต่บ่ได้ลง19เด้
บ้านนี้ฐานนั่นก็
เออฐานพระอันฐานพระ
โอ้ปู่
19 แต่ข่อยซื้อหมดนี่ข่อยยังว่ามันตกเก่งของข่อยน่ะนะข่อยเก่ง68กับ14
อัน
41อันผู้เพิ่นเป็นหมอดูนี่เพิ่น
ครับ
มาทักท้วง
ครับผม
เด็กออกมาจังมาทักท้วงนำก่อนโอ้ตะกี้คือบ่บอกแต่ดอกมันบ่เป็นหยังนี่แหละซั่นดอก
โอ้ ครับผม ปู่ก็ว่าอยู่เนาะฐานประยุทธ์มาอยู่ใต้เนาะปู่เนาะ
อ๋อ
มาออก
ประยุทธ์ใต้ก็คิดว่าออกกันว่ามัน68เลยก็สอบหนึงไปแล้วกันมันออก68
ครับผม68เนาะ แต่แอดก็ได้จัดด้วยปู่68
ถ้าให้มุเจ้าคลิปแรกมันก็ เด่นหาล่องแปดเดินมาลางมันมาล่ะ
ครับผมแม่นปู่
กอดข้อกันมาเลย
กอดข้อกันมาเลยเนาะปู่เนาะ
58แต่ว่าโอ้ยจันดอก เอาเราเด้อบัดนี่วะ
ครับผม
ขาดทุนไปหมื่นจี
งวดนี้งวดวันที่2พฤษภาคม ปู่จะให้ต่องวดกันนะพี่น้องผู้ชมวันที่แล้วโอ้เริ่มตัวนั้นนะพี่น้องผู้ชม เลขของท่านประยุทธ์กะมายืนอยู่ทั้งศาลพระ ถึงปู่เพิ่นก็อธิบายให้ฟังว่า ขึ้นลงขึ้นลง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 ว่าท่านลงออกออกออกมาว่าท่านก็ได้ออกอีดีพี่น้อง58แต่ที่จริง68ปีนะผู้ชม ก็ได้58งวดนี้ จะเป็นตัวใดนั้นค่อยติดตามกันครับผม ค่อยติดตามกันนะครับนี่ ฐานพาถึงพาปูเพิ่นกะนิมิตฝันอยู่ฐานพากัน ที่อธิบายฟังแต่แอดใบลงคลิปให้ตัวเลขให้พี่น้อง แต่ปูกะมีตัวเน้นตัวร่องให้พี่น้อง58แตกงวดนี้พี่น้อง งวดต่องวดงวดนี้สิเป็นตัวใดนั่นขอติดตามแอดมากครับผม ตอนนี้แอดอยู่ที่บริเวณวัดของปู่สมดีกันพี่น้องปู่สมดีกันนะ นี่ครับท่านผู้ชม บรรยากาศที่วันนี้อากาศเป็นครึมๆนะพี่น้องผู้ชมครึมๆก็ฝนสิตกเพราะว่าพายุเข้ามากันนะพี่น้องนะพายุกันเข้ามากัน
ราชการที่เก่ามันออกเก่าหนึ่งปู่บ่เชื่อ เอาปู่ซื้อแต่19ปู่บ่ได้ซื้อ91เนาะ <laughs> นางบอกมาปู่ก็เสียเยอะหังบ่เสียหลายนะมันเลขเจ้าของก็มีคันเสียหลายก็ได้ต่อสู้ตนตัว
เอากลับเราบอกไว้ขอสัมภาษณ์เนี่ย เราเห็นเลขคำนวณถูกงวด
<laughs>
นี่ก็เราขายไอศกรีม
ไปบ้านน้องอีหนูหาเราหล่นเหมือนจังสีแต่ว่าเราสิไปไสเราไปเคลียร์เงินเราเลย
โอ้มันจะของเงิน เอาพอแต้มเจ้าเงิน โอ้ คือบ่พาไปเราเห็นเลขคำนวณเนี่ยนะ เข้าคู่งวดไหม
0 4 บัด
ถ้าญาติตรงเป็น
กับ 04 04เป็นหางที่ 3
4 หางที่3มี3หางเด้อ
กับเลข3หางตะปูกลับให้พร้อม
40นี่ล่ะ
ครับผม โอ
บานี้ตัวเด่น
้
ซ้ำเลขสามหาง
กับตัวเด่น
02
02ครับผม
0220
ตัวร่อง
554 4004
4 5 ล่อง04ล่องมีเท่านี้ละ
ครับผม
3ตัวโค้งสุดท้ายจังมาเอา
ครับผมโอ้เลย
มาเอาก่อนจัก 3-4 มื้อเนี่ยเขาเจ้าสิหาเลข3ตัวบ่ทัน
ครับ
อืมครับ
มาก่อนแล้วก็เป็นหยัง
วันนี้เดือนนี้มันเบิดวันที่31ถึงเบิดที่30
มันเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวปูเดี๋ยวหันมาทางนี้
วิทยนเบิดที่ 30เบิด30
หันไป
อันเดียว FC บ่เห็นครับ เอาเบิ่งเป็นน้ำกัน
ระวังดีๆมันจะกอดข้อกันมาเลข วิ่งขึ้นยังหวัดบางหนึ่งอัน
ครับผม
วิ่งหาร่อง8นี่ว่าล่าง
ครับผม
<laughs> มานำกันอ่อนตอนเลย
วิ่ง5 ลอง8มานำกันนะปู่
<laughs> แม่น
58 เสยเนาะ
58เจ้
ครับงวดนี้ก็
ไปจับให้85บ่
ครับงวดนี้อาจจะมานำกัน0770
อันนี้เต็งไว้นะ
ปิดพัดลมกัน
เนาะ
ปิดพัดลมก่อนก็ได้
ก็ตรงไว้เตรียมกันให้เลยปู่
นี่ละซ้ำนี่ละ
เอานะครับพี่น้องผู้ชมแคปหน้าจอไว้เด้อ
ได้ก้อนหมู่ได้นี่
โอ้ได้ก่อนหมู่เลย
โอ้ได้ก้อนโมเลยบ่ปู่
ผู้ใดสินำก้นเฮาสินำก้อนเฮาก็บ่เจ้าบ่ทันมีผู้มาดอก
ครับผม
เรียกว่าต้องออกบ้านเนาะปู่
เรียกว่าต้องบ้านเฮาเอาก้อนหมู่เลย เพราะว่ามันคลิปแรก
ครับผมส่วนคลิปแรกที่เข้าเนาะปู่จังที่
เอา แคปหน้าจอให้เบิ่งนะครับเด้อ
เขา
ต้นคลิป
FC เลขปู่สมหวังเนาะครับเนาะ มี 07
มันเข้าคลิปแรก
60 90 97นะครับ ล่าง ปูเน้นให้0 0กับ4จับคู่02 20 45 54 04 40นาะครับเนาะ FC เพิ่น ปูเน้นให้02มาปู
02
ล่าง
ล่าง02 45 04 ล่อง
ครับ 45 04 ล่องครับเอาแคปหน้าจอให้เบิ่งครับ
ครับผม
FC
สามคู่สามคู่กลับให้เลยบ่ต้องให้สับสนยัน FC บ่กลับเอาคือจัง5885มึง
คือยัง8558 FC บ่กลับเนาะปู่เนาะ
ล่างมาโปะเลยมาปังๆเลย
บัดนี้ปู่กลับให้พร้อม 0220 4554 4004ปู่กลับให้เรียบร้อยพี่น้องผู้ชมแต่ที่จริงมันเลข3หางเท่านั้นแต่ว่าปู่กลับให้ได้เป็น6หาง
กลับให้เลย
ส่วนบน
ผู้ใดมักตัวใดก็จัดนะอัดไปเลย
ครับ ครับผม
มัน
ส่วนบนนะพี่น้องท่านผู้ชมส่วนบนปูเพิ่นก็ให้มา07 60 90 97นี่ครับพี่น้องชมแคปหน้าจอไว้เด้อเอาไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลกันเนาะปูเนาะ
07 ตัวเน้น 090แม่น
ครับ
เสียงบ่
ครับเดี๋ยวส่วนโค้งสุดท้ายปูจะให้เลข3ตัว ค่อยกดไลค์กด
สิแถมเลข 3ตัวไปนำคันจับซุมนี้ติดอยู่กลุ่มนี้ก็สิเอาให้กลุ่มนี้การ เน้นไปเลย
ครับผม
ถ้ามีแจมมาก็สิ แจมไปจักตัว2ตัวนี่ละเลขมันบ่อยู่กลุ่มไกลดอกเพราะว่า
ครับผม
เลขจับหนีจากกลุ่มนี้บ่ได้แม่จับบ่ได้แม่นี่แม่
ครับผมจับจาก
กลุ่ม จับกลุ่มซุมนี้ออกนี้บ่ได้มันเรียกมาแต่ไสมันก็บ่ไปแม่มันไปอยู่นี่คือเก่าแม่นี่แม่
ครับผม
มันอยู่นี่แม่นี่แม่ แม่อยู่กลุ่มนี่แม่ กับนี่แม่ เลขวันมันเลขประจำมันแม่นตัวนี้แม่พอเพชรมาเบิ่งเด้อ
ครับ
มันออกนอกคลิปมานี่เลขประจำวันมันงวดก่อนเห็นบ่158 157เท่านั้นนี่ จับไปจับเอาตัวนี้มาคนว่า 57ข่อยว่าจับข่อยจับแต่58
โอ้ครับ
อืมครับผม
จับ มันก็มา
ปูสมหวังนะครับเนาะ
ตัวเลขกัน เลข
07 60 90 97ปูคนนี้ใน 07 นะครับ 90
วัน มันก็มีอยู่บ่
เอานะครับท่านผู้ชม
ล่างนี่
อันนี้เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ 98 พารวยและ
ร่อง 4 นะครับเนาะ
ยิง
ชัยพารวยครับผม
จับคู่ 02 20 45
เอาที่นี่ถ่ายคลิปกันให้ท่านผู้ชม
จับมันก็จับเขามา
แคปหน้าจอพี่น้องต่องวดกันพี่น้องให้ต่องวดและปู่สมดีให้บน
มันก็จับเขามานำ เก้ากับเก้ากับเจ็ดกับสี่จับเขามามันมาผาดมานี่มันบ่
เลขหลักก็มี 0มี 6มี 7มี 9 มี 0 7นะพี่น้องตัวประกบก็
เอา
07 60 90 97 คือบนนะพี่น้องผู้ชม
ที่ว่า
นะครับเนาะ
ส่วนล่าง
มีสี่หามา
ก็มีเลขหลักก็มี0มี2มี4มี
มีมาสี่
5 แล้วก็มี 0มี4จับคู่ให้ก็ 02 20ตึกกลับให้พร้อมพี่น้อง
เก้า
แนวทาง
แล้วก็4 5 5 4ตึกกลับให้คือกัน
เรียกวันนี้ เรียกวันจันทร์เลย
40 04ก็กลับให้
สำหรับที่นี้
จะลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกันไว้เลยพี่น้องท่านผู้ชม
วันเช้าได้
โค้งสุดท้ายอาจจะมาเอาเลข3ตัวกันนะพี่น้อง3ตัวปู่จะปล่อย3 ตัวโค้งสุดท้ายกันนะพี่น้องผู้ชม
ไปสามตัวจับหาสามตัวเอานี่ปากกา
สำหรับมื้อนี้ท่านผู้ชมเอาไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลกัน
เลข
ให้เราร่ำรวยๆเฮงกันสุขสุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีครับผม
สามตัวข่อยมันบ่ค่อยติดมันเลขหลักร้อย เดี๋ยวว่าไปย่ายข่อย มีสิ่งพื้นหนึ่งเยอะ สิ่งใหม่ๆอยู่เลย
นี่ครับแคปหน้าจอเรียบร้อยนะครับเนาะ
สิ่งตัดเตียงที่ได้บ่สิ่ง
วันนี้จะให้ ท่านผู้ชมไปเสี่ยงโชคกันเด้อพี่น้องเด้อ
ไปใส่นี่
นี่ครับเสร็จสับเรียบร้อยนะครับผม
เห็นเจ้านุ่งผ้าถุงดี
แคปหน้าจอเรียบร้อยกันนะครับ
เอาไว้ให้ยาย ซุมื้อเขาบ่นุ่งจักเที่ยนะ
เอาไปกันครับพี่น้อง กับก็ขอขอบคุณขอบคุณท่านผู้ชม
ซุมื้อเขาบ่นุ่งก็ส่งไปเห็นยายมันก็ผ้าถุง
แล้วครับท่านผู้ชมท้ายคลิปนี้ก็ขอท่านผู้ชม จงโชคดีแอดก็อยู่ที่บริเวณวัดของปู่ สมดีกันพี่น้องปู่สมดีงวดที่แล้วเข้าเต็มๆเลยพี่น้องท่านผู้ชมเข้าเต็มๆ58งวดนี้ มันเลขติดกะกอดข้อกันมาโดยที่บ่รู้ตัวฮะกอดข้อกันมา5885งวดนี้มี0มี7อาจจะมานำกันอีกพี่น้องท่านผู้ชมมี0มี7อาจจะมา7007พี่น้องท่านผู้ชมก็ให้พิจารณาวิเคราะห์กันดีๆถ้าท่านชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านทางช่องได้มาเป็นแนวทางให้เท่านั้นนะพี่น้องเด้อมาเป็นแนวทางให้เท่านั้นครับผมนี่ครับแอดอยู่ที่ วัดปู่สมดีกันนะพี่น้องท่านผู้ชม ซึ่งปู่เพิ่นก็จะสร้างฐานพระประธานนะพี่น้องสร้างพระฐานพระประธานกันท่านผู้ชม ท่านใดอยากจะเป็นเจ้าภาพร่วมนะพี่น้องอยากจะสนใจอยากจะ ซอยสร้างวัดเพิ่นสร้างฐานพระประธานก็ติดต่อทางแอดมินได้ครับพี่น้องท่านผู้ชม หรือแอดจะให้ติดต่อทางปู่กันอีกรอบหนึ่งนะพี่น้องท่านผู้ชมถ้าคลิปของท่านผู้ชมจงโชคดีกันในวันที่2พฤษภาคม 2565 กันทั่วหน้าสวัสดีครับผม